แมงกะพรุนหัวกะพรุนมาแล้วจ้าทุกคน นี่ อันนี้คือแช่น้ำไว้ รู้ไหมกี่วันนะ จริงๆ ตัวมันใหญ่กว่านี้นะ แต่คือเราต้มนานไปนิดนึงมันก็เลยหดอะทุกคน อันนี้คือเราแช่น้ำไว้ประมาณ 5-6 วันได้ แล้วเพิ่งมีเวลาได้กินนะ จิ้ม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราจะจิ้ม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 ไปเลย โอ้โห น้ำจิ้มซีฟู้ดคือแบบแซ่บมาก กลิ่นคือแบบเลิศมาก อื้อหือ อื้อหือ แมงกะพรุนยังร้อนอยู่อ่ะ มันทำให้เผ็ดแล้วก็เผ็ดกว่าเดิม อื้อหือ อื้อหือ ฟังเสียง ให้ฟังเสียงก่อน แกมัน ถามว่าตัวใหญ่ไหม มันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะเนี่ย ดูดิ แต่อันเนี้ยคือจริงๆอะมันจะตัวใหญ่กว่านี้ แต่คือเราต้มนานเกินไปหน่อย แซ่บเวอร์ ตัวที่สองต่อ มีทั้งหมดสี่ตัวเองนะทุกคน ไม่ได้มีเยอะหรอก แต่น้ำจิ้มก็คือเยอะหน่อย เอาไว้กินกันอย่างอื่นด้วยแล้วกัน ดู อื้อหือ แป๊บนึงของมาส่ง เผ็ด เผ็ดเวอร์ จิ้มไป อื้อหือ ก็กินเผ็ดได้แต่แบบไม่ได้มักขนาดนั้นอะ โอ้โห เผ็ด เว้ย ของมาส่ง ต่อ มาต่อ ตัวที่สาม เผ็ด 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 น้ำจิ้มซีฟู้ดน้องไม่เผ็ดมันก็ไม่แซ่บงี้ โอ้โห แกเอ้ย ก่อนพักแป๊บนึง สี่ตัวเองแล้วเนี่ย อือหือ กินเหมือนรีบ เผ็ดชิบหายเลย อือหือ ต้องมีน้ำตาจริงๆ อือหือ รีวิวแมงกะพรุน ความอร่อย ไม่เลิศเท่าไหร่ สู้ปลาหมึกไม่ได้ ความคิดส่วนตัวนะ ยังสู้ปลาหมึกไม่ได้ ขอบคุณที่ส่งมาให้รีวิวกันด้วยนะจ๊ะ แต่ก็คือยังสู้ปลาหมึกไม่ได้จริงๆ เพราะว่าถ้าไม่แช่น้ำเลยก็คือเค็มมาก เค็มแบบเค็มชิหา เข้าใจไหม เค็มแบบเหมือนกินน้ำทะเลเลยอะ แต่อันนี้แช่มาประมาณ 6 วัน ก็จืดมาก จืดชิหาเลย ไม่รู้จะกินยังไงให้มันพอดี เผ็ด เผ็ด หมดแล้ว อือหือ แซ่บมาก น้ำจิ้มคุณนก อร่อย ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย เผ็ด